บล้มแล้วนะเอาละฮะเดี๋ยวขับรถถังบวกแม่งเลยฮะ ไปเลยยิงด้วยทันที ชนอีกต้องอ่ะเลย เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่เกม Teardown ครับนี่อยู่ต่อหน้านี่คือตัวอะไรฮะใครที่ดู Stranger Things <laughs> Stranger Things จะรู้จักนะฮะนี่คือตัวเดโมโกกอนนะครับผมตัวปีศาจในซีรีส์นะฮะใน Netflix ถ้าใครดูจะรู้จักเลยนะฮะวันนี้ครับจะมาทำอะไรครับผมจะมาขับรถชนเดโมโกกอนกันนะฮะขับรถด้วยความเร็วสูงนะฮะไปฆ่าเดโมโกกอนนะว่าชนแต่ละครั้งเดโมโกกอนก็จะเสียหายลงไปนะแล้วดูกันนะรถแต่ละคันที่ผมขับไปดีก็ต้องบอกเลยว่าต้องเอาชนะเดโมโกกอนให้ได้นะฮะมีหลายคันให้เลือกมากดูดิฮะโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับจะเอาคันไหนนะฮะอันนี้คือผมเป็นธานอสอยู่นะผมสามารถดีให้รถหายได้นะฮะดูฮะ หายไป เรียบร้อยนะฮะธานอสสามารถทำอะไรหายก็ได้นี่เป็นไง เป็นไงผมมีพลังวิเศษโอ้โหอย่างเฟี้ยวฮะมาครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะฮะใครกดแชร์ให้ขอบคุณมากครับมาเดินด้วยรถถังอะไรเนี่ยมาเป็นขบวนเลยแล้วผมมีเทอร์โบนะฮะ ผมจะชนเดโมกอร์กอนด้วยความเร็วสูงนะฮะ ดูกันฮะเดโมกอร์กอนจะเสียหายแค่ไหนเฮ้ย รถเร็วจัดขออภัยฮะ หายละหายตั้งแต่ออกตัวแล้วรถกู กลัวอย่างเงี้ยฮะ ไปเลยลูกพ่อฆ่าเดโมกอร์กอนกัน เล่นหายไอเวน ระเบิด มันเละเทะมาก มีไซตามะด้วยดูนี่ต่อยยังไงรถพังเลยเห็นไหม นี่โอ้โหรถคุณปู่เนี่ยรถยุคเก่ามากฮะมาฮะฆ่าเดโมกอร์กอนด้วยการขับรถชนมันเอ้ย โอ้โห เสยขึ้นด้วยกันไงโอ้โห รถติดเทอร์โบครับ อุ้ยมี slow motion ตอนระเบิดด้วยนะ สภาพรถคือเละนะฮะ โอ้ดูฮะเดโมกอร์กอนตัวเป็นรูเลยฮะ เอาอะไรต่อดี รถคันไหน นี่เลยของใหญ่ๆฮะรถบรรทุกไปเลยฮะ ไปกันเลยครับพี่ เดโมกอร์กอนตายไปซะ โอ้เป็นรูอีกแล้วนะฮะโอ้นี่อันนี้อะไรครับเนี่ยรถถังเหรอ เอาละฮะโอ้ผมเพิ่งได้เกมนี้มาช่วงนี้กำลังลดราคาแล้วเฮ้ยยิงได้ด้วยว่ะ จะเฟี้ยวอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ไหนยิงเดโมกอร์กอนดิเดินยังไงวะ โอ้ยิงไม่โดนฮะทะลุข้างหลังแทน เป้าหมายยิง โอ้ยยิงขาเดโมกอร์กอนครับ ถ้าอาจจะเบลอๆหน่อยฮะเพราะมันอยู่ในรถมันจะโฟกัสอันนี้ฮะ ยิงขา โอ้โห มันงัดขึ้นไม่ได้นะฮะโอ้โหภาพแหลกนะฮะภาพจะแหลกๆหน่อยเวลาเดโมกอร์กอนมันเริ่มพังฮะเอาละฮะ เดโมกอร์เอ้ยอันนี้โหดว่ะอันนี้โหดว่ะรถถังยอมรับเลย แต่มันงัดเป้าไงวะเนี่ย โอ้โหยิงไม่โดนนะ นี่ยิงโดนขาไปไง โหดไหม เดโมโกก้อนแทบล้มแล้วนะเอาละฮะเดี๋ยวขับรถถังบวกแม่งเลยฮะ ไปเลยยิงด้วยหนึ่งที ชนอีกต้องอ่ะเลย โอ้ยทะลุผนังมานี่เหรอ โอ้โห แม่งสุดว่ะ รถถังเอาเรื่องมากอะ เดโมโกก้อนก็น่าจะล้มแล้ว โอ้ หายตัวหายไปครึ่งเนี้ยเมื่อกี้จะรถถังเข้าไป รถอะไรต่อดีฮะ เฮ้ยนี่รถอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ยหน้าตาแปลกๆยิงปืนได้ปะ เฮ้ย เฮ้เนี่ย ไปก่อน อุ้ยปืนเลเซอร์เหรอ เดี๋ยวมันใช้ไงอ่ะ เฮ้ยมันใช้งานอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โดนรถระเบิดเนี่ย หยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนนะเดี๋ยวเราไปยิงเดโมโกก้อนข้างบนครับ ดูนะฮะ โอ้แหลกฮะตอนนี้แหลกฮะเพราะมันรู้ว่าเมื่อกี้มันโดนรถพังนะฮะโอ้แกนี่แค่กราฟิกสูงนะเห็นภาพอย่างนี้ก็ตามเลย ยิงเลเซอร์เลย โอ้โหผ่าคอเดโมโกก้อนไปอะ โอ้โห เอ้ยติดฝาผนังอะโอ้ยรูดลงมาระเบิดไปเลยฮะ โอ้โห โคตรโหดเอาตัวไหนดีรถอะไรต่อดีฮะรถบัมรถบัมมา ขอลองรถบัมหน่อยฮะโอ้โหเด็กพี่ทันไหมเนี่ยรถบัมน่าจะเห็นได้ตามงานวัดอยู่นะ ไปฮะโอ้โหรถบัมมันซิ่งจังวะ ว้า เต้าขาไปแบบนี้ฮะโอ้โหนี่เดโมโกก้อนเหรอเนี่ย โอ้มันยังไม่ล้มอะ ไหนต้องเอาให้มันล้ม โอ้นี่รถคล้ายๆรถถังเลย เดี๋ยวนี่รถบรรทุกอะเมื่อกี้รถบรรทุกไม่มีพ่วงใช่ไหม รอบนี้เราจะไม่พลาดนะ มาทางนี้ก็ได้นี่ว่า ตรงๆอะเอาขาไปก่อนเลย นี่ ขาเดโมก็เริ่มหักแล้วฮะเฮ้ยอะไรยิงวะน่ะ ขามันยังไม่หมดนะแต่เริ่มแล้วไฟเริ่มลุกแล้วตรงขา เอาไงต่อดีฮะคันไหนต่อคันไหนต่อ โอ้นี่รถแมคโครเหรอ วะ อ่ะโอ้ยไม่ใช่แมคโครขออภัยรถเคนนะโอ้ ทุเรศชิบหาย เฮ้ย เกะกะไปโอ้โหใส่ตะมากูต่อยดีหมัดใส่ตะมาเมื่อกี้ ตอนนี้ ดู แถวแนวก่อสร้างฮะ แต่อัตราการชนต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาฮะอุ้ยตัวขาด ยังไม่ขาดนะโอ้โห โอ้มีรถอีกหลายคันนะทุกคนผมไม่รู้จะเลือกคันไหนก่อนเลยฮะโอ้ยมอไซค์ นี่หน่อยมา ลองดูฮะแว้นๆหน่อย พร้อมนะ จบแล้วไปไกลๆเลยเกะกะ อันนี้ยิงไม่ได้นะเดี๋ยวเมื่อกี้มันแรงไม่พอทุกคนนี่ทุกคนดู นี่ผมสามารถติดเทอร์โบให้พวกมันได้ด้วยเอาละ ไปได้เนี่ย เดี๋ยวต้องใส่เทอร์โบด้วยดิ เอาละฮะผมใส่เทอร์โบแล้วไป โอน เรียบร้อยครับ พังยัง เฮ้ยจะพังแล้วเดโมโกกอนนิดเดียวอะโอ้ ยังไม่พังนะฮะตอนนี้เดโมโกกอนเริ่มพุนๆแล้วฮะอีกนิดนึงอีกนิดนึงจังหวะนี้เราต้องพุ่งชนอย่างเดียวฮะ เราตั้งใจมาพุ่งชนนะเอ้ยโดนนิดหน่อยฮะโดนเล็บมัน ไปชนขามันทำไมชนยากจังวะโอ้ยชนแขนแทนนะเฮ้ย โอ้ยแม่โคมมันติดตรงนี้เนี่ย โอ้ยยังแหลกเลยเฮ้ยแหลกนี้แสดงว่าไอ้นั่นล้มแล้วแน่เลยฮะ เดโมโกกอนน่าจะพังแล้วทุกคน นั่นไงจริงๆด้วยฮะว่าแล้วนั่นมันแหลก เฮ้ยทุกคนเดโมโกกอนพังแล้วแต่ผมมองออกไปไม่ทันนะ <laughs> แหลกชิบหายเลยเดโมโกกอนคว่ำดีฮะ โอ้โหภาพอย่างแหลก โอ้โหเดโมโกกอนล้มแล้วฮะ โอ้โหคอมกูแทบระเบิดครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเดโมโกกอนตายแล้วนะโอ้โหดอกเมื่อกี้ ทำเดโมโกกอนตายเลยฮะเหลือแต่ขา โอ้โห ข้อเสียของเกมนี้คืออย่างหนึ่งนะทุกคนเวลาพวกตัวใหญ่เงี้ยมันตายอะคอมจะแหลกมากนะครับผม โอ้ ในสุดเดโมโกกอนก็ตายด้วยรถบรรทุกคันเมื่อกี้ไอ้รถแมคโครคันสุดท้ายนะ เรื่องมากนะฮะจริงๆแล้วผมจะฆ่าด้วยวิธีอื่นก็ได้นะฮะเมื่อผมมี rocket เงี้ยผมก็สามารถยิงให้มันระเบิดได้นะฮะ ผมอยากใช้รถฆ่ามันสนุกกว่าฮะ โอ้ รอยขาลบไป ซ้ำฮะ สร้างนิดหน่อยก็ต้องเก็บฮะ เรียบร้อยฮะ อันนี้เดโมกอนจบไปฮะครั้งหน้าอย่าดูผมขับรถชนอะไรอีกนะครับผมคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้ฮะ EP นี้เดโมกอนตายเรียบร้อยแล้วฮะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากดูอะไรคอมเมนต์มาครับ